สวัสดีครับผม เจอกันอีกครั้งครับผมหน้าโซล่าเซลล์ครับผมวันนี้วันที่ 20 มีนาคม 2564 นะครับผม วันนี้มีโอกาสเดินทางมาเจาะน้ำบาดาลนะครับผมที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์นะครับผมจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมวันนี้ก็ เป็นอำเภอไม่ไกลจากบ้านผมเท่าไหร่นะครับผมพอดีเอารถลงมา ที่บ้านนะครับผมรถมาทำนะครับผมก็เลยถือโอกาสมาเจาะให้ทาง FC นะผม FC ผู้ว่าจ้างผมเนี่ยอยู่ประเทศนอร์เวย์นะครับผม ได้ทำการว่าจ้างให้มาเจาะที่สวนนะครับผมแกปลูกสวนเกษตรผสมผสาน ปรากฏว่าเจาะบ่อบาดาลไปแล้ว2ลูกนะครับผมไม่ได้น้ำนะครับผม ก็เลยให้ทางติดต่อทางทีมงานผมได้มาเจาะให้ ปรากฏว่า ตอนนี้เจาะเสร็จสับเรียบร้อยนะครับผมเจอน้ำนะครับผมเจอน้ำเยอะด้วยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะครับผมที่ทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์ได้เห็นน้ำนะครับผมเพราะว่าหลังๆเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นน้ำนะผมไปเจาะแล้วก็ไม่ได้น้ำเหมือนกันนะครับผม เพราะว่าพื้นที่ ในประเทศไทยตอนนี้ความแห้งแล้งมันเกิดนะครับผมก็คือน้ำบาดาลมันก็ยุบตัวหนีนะครับผมเส้นทางน้ำก็ไม่มีอย่างตรงนี้ผมก็เจาะลงไป50 เมตรนะครับผมปรากฏว่าได้น้ำนะครับผม น้ำดีด้วยนะครับผม อันนี้ตอนนี้เจาะน้ำเสร็จอันดับต่อไปก็จะเป็นการติดตั้งแผงโซล่าเซลล์นะครับผมตัวนี้ผมจะติดเป็นแผง6แผงเป็นปั๊ม2แรงท่อออก2นิ้วนะครับผมชุดนี้ เอาหลายๆท่านคงอยากรู้ราคาและว่าบ่อบาดาลบ่อนี้ผมเจาะเท่าไหร่ ผมบอกไปราคาบางทีบางคนอาจสะดุ้งนะครับผมสำหรับเขตภาคอีสานบ่อบาดาลบ่อนี้ผมเจาะอยู่ 60,000 บาทนะครับผม ค่าเจาะอย่างเดียวไม่รวมโซล่าเซลล์นะผมฟังให้ดี 60,000 บาทค่าเจาะ ค่าโซล่าเซลล์ต่างหากนะผมค่าเจาะ 60,000 หลายๆท่านอาจจะมองว่ามันแพงนะครับผมเพราะว่าแถวๆนี้ก็เจาะกันอยู่10,000 กว่าบาท 20,000 แต่ผมบอกเลยนะครับผมทีมงานของผมรถของผมเจาะไม่ได้นะครับผม10,000 กว่าบาท 20,000 หนึ่งบ่อในการลงทุนคือค่าน้ำมันอันนู้นนะครับผมเมื่อวานไปเจาะอยู่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ไม่ได้น้ำเจาะลงไป80 เมตร 90 เมตรหมดค่าน้ำมันไป 8,000 เฉพาะค่าน้ำมันนะครับผมไม่รวมค่าอย่างอื่นนะครับผมนั่นหมายถึงว่าต้นทุนเราก็ต้องสูงนะครับผมอย่างผมเจาะผมจะประกันเรื่องการได้น้ำนะครับผมน้ำไม่ดีน้ำน้อยยังไงผมไม่คิดตังค์นะครับผมไม่ได้น้ำผมก็ไม่เอาตังค์อย่างวันนี้โชคดีได้น้ำนะครับผมอย่างเมื่อวานโชคร้ายก็ เจาะไปขาดทุนครับผมไม่ได้น้ำนะครับผมเจาะไป100 เมตรเมื่อวานเจาะ100 เมตรนะครับผมอำเภอเมืองสุรินทร์ ไม่ได้น้ำเลยนะครับผมก็คือพื้นที่มันไม่มีน้ำนะครับผม ไม่ได้น้ำก็ขาดทุนไปครับผมสำหรับการเจาะบาดาลทุกวันนี้ครับผมฝากถึง FC นะครับผมการเจาะบาดาลทุกวันนี้ต้องดูดีๆนะครับผม ดูดีๆนะครับผมก็คือคุยรายละเอียดให้ชัดเจนข้อแรกนะครับผมตกลงรายละเอียดให้ชัดเจน เราจะเห็นแก่ของถูกเยอะนะครับผมของถูกก็ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไป และของถูกก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีเสมอไปนะผมมันมีสองแง่สองง่ามนะครับผมดูให้ดีอย่างนี้ผมเจาะราคาแพงนะครับผมเจาะราคาแพง นะครับผมบอกเลยผมเจาะแพงครับผมทำถูกผมก็ไม่คุ้มนะครับผม รับประกัน2 ปีครับมีปัญหาผมก็ดูแลท่านนะครับผมไม่มีน้ำน้ำน้อยผมก็ไม่เอาตังค์ อย่างบางท่านนะครับผมจะรับเจาะบาดาลอยู่ฟังคลิปผมไปแล้วปรากฏว่าเจาะแพงก็ย้ายบ่อได้ถ้ากรณีไม่เจอน้ำช่างก็สามารถทำได้เพราะว่าช่างเจาะแพงใช่ครับผมถูกต้องแล้วนะครับผมเพราะว่าทุกวันนี้นะครับผมผู้ว่าจ้างเรานะครับผมเขาไม่มีใครกลัวหมดเงินนะครับผมเขากลัวแต่ว่าจะได้ของไม่ดีนะครับผมก็ยังแนะนำไปถึง FC หรือว่าคนเจาะบาดาลส่วนใหญ่นะครับผมรับงานรับแพงๆไปเลยครับผม คนที่เขาจะว่าจ้างเราเนี่ยเขามีศักยภาพในการจ้างอยู่แล้วขอแต่ให้เราทำให้เขาได้ดีก็พอนะครับผมเจาะแล้วไม่ได้เราก็ย้ายฝั่งให้เขาไปเจาะใหม่ครับผมไม่มีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองครับผมคนไทยใจกว้างอยู่แล้วครับผมเพราะว่าการที่เขาจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างไหนหมายถึงแล้วเขามีต้นทุนในการทำแล้ว นะครับผมบางครั้งเนี่ยเรารับงานถูกไป เราไปเจาะแล้วไม่ได้น้ำนะครับผมไม่ได้น้ำแล้วก็ยังไปเรียกอันนู้นอันนี้จากเขาอีกกลายเป็นว่าเขาหมด เราไม่เอาเราก็ไม่ได้เราไม่เอาเราก็ขาดทุนนะครับผมเข้าใจกันนะครับผมการทำงานเข้าใจทุกฝ่ายนะครับผมก็คือหนึ่งครับผมทำแพงไปเลยครับผม ทำแล้วทำให้ได้นะครับผมทำให้สำเร็จดีกว่าเราทำไปถูกทำถูกแล้วทิ้งทำแพงทำให้สำเร็จดีกว่าครับผมสบายใจทั้งสองฝ่ายคนจ้างก็สบายใจนะครับผมเสียเงินไปแล้วได้ของนะครับผมคนทำก็สบายใจ ถ้ารับมาแพงบ่อนี้ไม่ได้ก็ย้ายไปบ่อนู้นนะครับผมอันนู้นไม่ได้ไปอันนู้นมาไม่ได้จริงๆค่อยว่ากันนะครับผมก็ยอมขาดทุนไปอย่างนั้นนะครับผม ก็คือการเจาะบาดาลนะครับผมทุกวันนี้ครับผมดูดีๆนะครับผมอาชีพ บางคนท้วงมาถามผมเยอะว่าอาชีพเดียวกันไม่น่าฆ่ากันไม่มีใครฆ่าใครนะครับผมไม่มีใครฆ่าใคร นะครับผมที่ผมพูดออกมาพูดเพราะว่าเพื่อจะปกป้องนะครับผมคนที่มีเครื่องเจาะบาดาลนะครับผมต่อไปเขาจะได้กล้าจ้างนะครับผมทุกวันนี้รถเจาะบาดาลเขาจะไม่มีใครกล้าจ้างอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าอะไรลักไก่นะครับผมทำงานไม่ตรงสเปคนะครับผมทำงานทิ้งงานนะครับผมถ้าเราทำงานมีคุณภาพนะครับผมแบบผมเนี่ยเท่าไหร่เขาก็กล้าจ้างเนี่ย 60,000เขตภาคอีสาน นะครับผมบางท่านเจาะแค่หมื่นสองหมื่นทำไมเขาถึงกล้าจ้าง60,000มาเจาะนะครับผมทำไมเขาไม่เอาหมื่นสองหมื่นท่านคิดดูนะผมทำงานมีศักยภาพมีคุณภาพยังไงเขาจ้างแน่นอนนะครับผม ครับผมคลิปนี้ออกไปนะครับผมอาจจะถูกใจใครหลายๆคนและอาจจะไม่ถูกใจใครหลายๆคนนะครับผมก็คือ นะครับผมฝากเป็นข้อเตือนนะผมไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าจ้างหรือว่าคนเจาะนะครับผม ดูให้ดีนะครับผมทำงานดูดีมีมาตรฐานครับผมบ่อละแสนเขาจ้างนะครับผมไม่มีใครว่าแพงหรอกเนี่ยผมเจาะผมเรียกไป60,000นะครับผมเจาะวันเดียวเสร็จนะครับผมไม่มีใครว่าแพงเลยเขาสบายใจเขาบอกเขาได้น้ำแล้วเขาสบายใจอันนู้นคุณพี่เจ้าของนู่นกำลังยืนคุยโทรศัพท์เดี๋ยวพาทำความรู้จักหน่อย อันนี้นะครับผมพบกับพี่เจ้าของสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ตอนนี้อยู่บ้านจานพุทธสงฆ์ค่ะ
พุทธไทยสงฆ์เนาะ
ค่ะ
พี่ทำการเจาะมาแล้วกี่ครั้ง
สองครั้งค่ะ
ได้น้ำไหม
ก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง
ไม่ได้บ้างไม่ได้ได้น้อยเนาะ
ค่ะได้น้อยค่ะ
หมดไปบ่อแล้วเท่าไหร่
บ่อละหมื่นกว่าบาทค่ะ
10,000 กว่าบาท 20,000เนาะปรากฏว่ามันได้น้อยเนาะ
ค่ะ
วันนี้ผมมาเจาะก็ถือว่าแพงเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
แพงนะครับผมได้บอกด้วยผมเจาะแพงแต่คือผมประกันเรื่องน้ำ
ค่ะ
คือน้ำน้อยผมก็ไม่เอาอยู่แล้วครับน้ำน้อยผมก็ไม่เอาแล้วเราก็ทำให้มาตรฐานแบบนี้ลงท่อกันพงกันพังให้เรียบร้อยนะครับผมติดตั้งโซล่าเซลล์ด้วยนะพี่เนาะ
ค่ะ
ครับผมฝากถึงสำหรับคนไหนคิดอยากจะเจาะบาดาลฝากบอกหน่อยหลายๆคนเนี่ยเขาอยากจะเจาะบาดาลแล้วยังไม่มีความรู้บางคนเนี่ยโดนลักไก่โดนโกหกกันเยอะฝากบอกเขาหน่อย
ใช่ค่ะถ้าเจาะบาดาลเนี่ยนะคะถ้าแบบถ้าไม่มีบริษัทที่แน่นอนแล้วก็ถ้าไม่มีที่ อะไรที่มั่นคงเงี้ย
ครับผม
ค่ะ ก็อันตรายเหมือนกัน
อันตรายเนาะ
ค่ะ
บางครั้งมันไม่จบไม่สิ้น
ใช่มันไม่จบไม่สิ้นไง
เขาเรียกว่าหมดทีละนิดแต่หมดไปเรื่อยๆหมดเยอะกลายเป็นหมดเยอะ
หมดเยอะค่ะ ใช่ ค่ะแต่ถ้าหมดทีเดียวแล้วน้ำออกดี
ครับขอบ สบายใจ
ค่ะสบายใจ
สบายใจแบบนี้เจ้าของไม่มีใครเสียดายเงินแล้วครับผมเนี่ยเห็นน้ำเขาไม่เสียดายเงินที่จะจ่ายนะครับผมฝากถึงคนเจาะเลยเนี่ยผมฝากถึงคนเจาะทั่วประเทศไทยเลยไม่มีใครเสียดายเรื่องเงินนะครับผมขอจะเราทำงานให้เขาได้พอใจ
ใช่ค่ะ
นะครับผมไม่มีใครเสียดายเรื่องเงิน
ค่ะ
แต่ผมดีกว่าเราไปรับถูกแล้วก็ทิ้ง
ใช่
ถูกต้องนะพี่เนาะ
ค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ